สวัสดีทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปรับพลังงานแล้วก็ reset จิตของเราก่อนที่เราจะออกไป เริ่ม ลุยกับงานที่เรารักกันต่อนะหน้าครูจะแบบจ่อยๆหน่อยนะ คือนอนไม่พอ <laughs> โอเคไหมแต่เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่า
Please forgive me.
เราอย่า
I thank you and I love
เปิดเพลงบรรเลงเนาะเดี๋ยวกูจะแต่งหน้าแต่งตาแล้วก็จะปรับพลังงานทั้งหมดเลย ปรับ ปรับแม้กระทั่ง เปิดเพลงคอเบาๆเนาะ เป็นเพลงโฮโนโปโนที่แบบ ถ้าสมมติว่าเวลาเรารู้สึกว่าเรา up level อะ up level คือ เดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นไปกว่านี้เออ มันเป็นสัญญาณเลยนะ มันเป็นสัญญาณเกี่ยวกับ บอกเลยของคนอื่นไม่รู้นะ แต่ของคนร่ำรวยเนี่ยตลอดระยะเวลาเก้าปีอะ ฮิวใจตัวเองแบบนี้เลยคือ โฮโนโปโนจะช่วยได้จริงๆ คือเรารักตัวเราเอง ไม่ใช่ self-love ธรรมดานะ แต่คือการที่เรา reset จิตตัวเราเองอะเพราะว่าเราอาจที่จะทำอะไรมากเกินกว่า ร่างกายเราจะรับไหว <laughs> ทำอะไรก็ครูไม่ได้นอน โอเคไหมคะไม่ได้นอน เมื่อคืนนี้นอนน้อยมากเพราะว่ามีภารกิจจะต้องไปส่งน้องสาว แล้วเสร็จแล้ว ปกติอะค่ะก็จะตื่นประมาณตีสี่ครึ่งตีห้าเนาะแต่พอรู้ว่าจะต้อง ออกจากบ้านไปสนามบินอะ ประมาณ ตีสองก็ต้องตีหนึ่งครึ่งต้องตื่นมันก็เริ่ม พะวักพะวงจริงๆก็กังวลมาหลายวันนะคะ ว่าเดี๋ยวจะต้องตื่นมันเป็นอะไรเกี่ยวกับโรคจิตวิญญาณเนาะ อันนี้คือ เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ว่าใจอ่ะมีใจอยากที่จะช่วยน้อง แล้วก็ยินดีมากที่จะ รับภารกิจนี้แต่สิ่งที่มันคือร่างกายไม่ไหวไงเธอ แล้วเสร็จแล้วมันไม่ได้นอนมันตื่นตลอดเวลาเลยจนแบบเที่ยงคืนแล้วก็ยังไม่นอนสลบไปก็ประมาณตีหนึ่ง เสร็จ ตีหนึ่งครึ่งตื่นอีกละแต่ออกไปทำภารกิจด้วยความสุขนะ มีความสุขในการที่ได้ออกไปทำหลังจากนั้น แล้วก็กลับบ้านมานอนต่อ พอกลับบ้านมานอนต่อปุ๊บเนี่ยมันก็ได้นอนอ่ะแล้วก็หลับป๊อกไปเลย แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อที่จะ ทำงานก็ตั้งเวลาโพสต์ตั้งเวลาอะไรเอาไว้เนาะ ตั้งแต่รอบหกโมง รอบเจ็ดโมงก็ เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเนี้ยก็ต้องตื่นขึ้นมา ก็ตั้งเวลานาฬิกาไว้ว่าเออมันน่าจะพอแต่ปรากฏว่ามันไม่พอเว้ย มันไม่พอ มันยังต้องการการนอนหลับต่ออีก แล้วร่างกายมันมันก็แบบ เหมือนกับแบบ ตาโต ไม่ยอมเปิดอ่ะ จิตก็แบบยังหลับอยู่ร่างกายก็จะตื่นแล้วก็ไม่รู้ทำไง ก็ชวนคุยกับพี่ลิชี่บอก พี่ลิชี่ นี่ยังไม่ได้แต่งหน้าเนาะหน้าสดอีกละ คิดมันแพงอ่ะพี่ลิชี่ ได้เวลาต้องตื่นไปช่วยคนแล้วไม่ตื่นเว้ย ไม่สามารถที่จะแบบทำให้ตื่นได้บอกพี่ลิชี่ ตื่นมากินของอร่อยกัน ไม่ตื่นเว้ย ก็ยังนอนอยู่ไม่สามารถดึงดูดอะไรให้ตื่นขึ้นมาได้ พี่ลิชี่ ครูแคปไว้ไหมเดี๋ยวครูจะแคปไว้ให้ดูว่าเดี๋ยวครูจะแต่งหน้าแล้ว up level เลย quantum jump เลย เพราะเราจะเอาเร็วละ เราต้องย้าย เขาเรียกว่า ยกจิตไปละยกอย่างไวหนึ่งนะครูยกนะถ้าเราทำ inside out ออกมาไม่ได้เราต้อง outside in คือการที่ เราต้องเปลี่ยนโลกภายนอกช่วยโลกภายในนิดนึง ถ้าเรา โลกภายนอกเนี่ย เขาต้องเปลี่ยนจากข้างในก่อนเนาะ เราต้องเปลี่ยนจากข้างในก่อนเราทำทุกอย่างแล้วเราฮีลใจด้วยตอนแรกนี่คือแทบอ้วกอ่ะ คืออาการเหมือนกับคนท่าแตกอ่ะครูทำคลิปเกี่ยวกับการรักษาอาการนี้เอาไว้ให้แล้ว ในในบ้านดำบ้านอะไรมีหมด อัพไว้ให้แล้วเพราะรู้ว่า ถ้าคน train ตัวเองอ่ะมันจะเจอ stage นี้แล้วเราจะไปต่อยังไง โอเคไหม เสร็จแล้วครูก็ เนี่ยแค่ครูแบ่งปันนะครูก็มีพลังฮืดขึ้นมาละ เรียกว่าจากตอนแรกเนี่ยคือโอ้เอาไงดีนะ ขอสิบนาที ขอสิบนาทีในการแบ่งปันขอสิบนาทีแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวกินข้าวเช้าแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกละ แต่สิ่งที่อยากจะบอกคือ เราต้องจัดระบบชีวิตของเราเนี่ย ให้มันเป็นระบบระเบียบอะ บ้านช่องห้องหับอะมันจะต้องจัดอะ มันจะรกไม่ได้กระโปรงกระเป๋าอะ ต้องจัดอะมันจะแบบมีทุกอย่างอยู่ในนี้ไม่ได้อะ โอเคไหม คืออะไรเนี่ย รกไปหมดเลยเพราะว่าอะไร ไม่ไหวไม่มีเวลาอะไรที่จะให้เคลียร์ให้ดู สุมๆอยู่ในนี้ไม่ได้ มันต้องจัด เอาเงินมาใส่ในบ้านเงิน โอเคไหมเครื่องสำอางอยู่เครื่องสำอางบินอยู่ส่วนบิน อะไรไม่ใช่แบบไม่มีเวลามากขนาดนั้นคือไม่ได้ ไม่ได้จัดอะไรไม่มีเวลาให้กับตัวเองมากขนาดนั้นไม่ได้ ดูเนี่ยรกแม้กระทั่งแบบ คือรวยเรี่ยราดไหมเนี่ย ใส่ไปในเนี้ยเป็นขยะเลยทั้งๆที่อันเนี้ยมันเป็นกระเป๋าที่ ดึงดูดทรัพย์ให้ แล้วเมื่อวานหินไปไหนแล้วเนาะลูกหินฉันสามคนแบบเจ๋งเป้งมากคือนางอะปกตินางก็จะอยู่ในถาดหินเนี่ยนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังใหม่ เนี่ยตอนนี้คือเต็มไปหมดเลยจะเอาหน้าก่อนหรือจะเอากระเป๋าก่อนดี เอาหน้าก่อนเนาะ <laughs> โอเคแต่งหน้าก่อนนะครูโอเคแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยจัดกระเป๋า โอเคไหม เออ ก็จะเปิดเพลงบรรเลงแบบเนี้ย เปิดเพลงบรรเลง เดี๋ยวนะ มีข้อความสำคัญ โอเคอย่าโหมอย่าหักโหมมากนะ ปรับสมดุลด้วย โอเคไหม โอเค ปรับสมดุลด้วยคลิปนี้ โอเค โอเค นี่มันดีคือการที่เรารู้ความลับไงเรารู้ความลับวิธีการที่จะพาเราไปต่อได้ตลอดเวลา โอเคไหมเดี๋ยวกระเป๋าค่อยจัดนะโค้ชนะ แต่งหน้าก่อนโอเคไหม ครูก็ทำจริงอะไรจริงเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ว่า เราลงอ่าลิปมันก่อน โอเคไหม นี่บอกขอสิบนาทีน่าจะไปชั่วโมงนึง บอกแม่ว่าขอสิบนาทีขอไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินข้าว เนี่ยตอนนี้พลังขึ้นมาเลยจากตอนแรกที่แคปรูปเอาไว้อะ ตอนนั้นน่าจะเหลืออยู่สักประมาณยี่สิบ <laughs> กดกล้องไลฟ์สดออกมายังไม่ทันแต่งหน้านะข้างในนะ ตอนนี้น่าจะพุ่งปี๊ดเข้าไปประมาณเจ็ดสิบแล้วอะเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จก็คือเต็มร้อยเลยว้าว quantum jump เลยนะ ทุกคนได้ยินเพลงไหม ไม่รู้ละ ครูก็ทำแบบนี้ครูจะเปิดเพลง แล้วครูก็จะแต่งหน้าก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าถ้าเราอะ inside out อะมันยังช้าเราต้อง outside in ช่วย โอเคไหมก็คือการทำทำหล่อ เดี๋ยวขออัญเชิญนะคะช่างแต่งหน้าระดับโลกนะที่เป็นช่างแต่งหน้าประจำตัวคนร่ำรวยนะคะมาลงประทับก่อนนะคะ อันนี้จะลง ยู วี ก่อนเนาะ เปิดเพลงนะ Please forgive me and I love you นะคะ เมื่อเช้าก็ไปนั่งดู คนเขาแต่งหน้า เปลี่ยนจากแบบ สาวจีนแบบ เหี่ยวๆอ่ะ <laughs> แล้วกลายเป็น สาวจีนที่แบบล้างหน้าแล้วต้องตกใจอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วเลยแล้วคิดว่าเออจริง เราไปจับเทคนิคการกบหมีใต้ตาของสาวจีนมาโอ้เดี๋ยวดูซิว่ามันจะช่วยกบการที่เราไม่นอนอันนี้ได้ไหม เดี๋ยวเราจะต้องไม่นอนแบบนี้อีกรอบหนึ่งประมาณวันที่ยี่สิบหกนะคะตอนนี้เราก็ คุ้นเคยไว้ก่อนเนี่ยแค่ลง แค่ลง ยู วี เองอะ อันนี้เป็นของ บริษัทของพี่เองโรงงานของตัวเองเลย นะคะคือ The Rich Online นะคะ Help World International ของเรานะคะ แค่ ลง ยู วี ก็เปลี่ยนไปแล้วนะโอเค นะคะ ลงครีมหน้ายกนิดนึงนะคะ จริงๆต้องลงครีมหน้ายก กับครีมหน้าเด็กก่อนนะคะแล้วค่อยลง ยู วี อันนี้ไม่มีเรียงนะผสมสำๆรวมกัน อันนี้ของ Help World International ของโรงงานพี่เองนะคะ กับ The Rich Online แล้วก็ฟังวิ Please forgive me and thank you and I love ทาคอด้วย นวดก็ได้นะคะเนี่ย ให้ความผ่อนคลายร่างกาย อย่าไปทำอะไรเลยนะอย่าออกไปไหนอย่าออกไปทำงานอย่าทำอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นทำให้ตัวเองเต็มร้อยก่อนนะคะเพราะว่าเหมือนกับ คนที่รถแข่งอะรถแข่งที่ที่มันเจ๋งๆอะมันต้องเข้าพิทก่อน แล้วก็เข้าไปเติมลมยางเข้าไปเช็คศูนย์เข้าไปดูซิว่ารถอะมันสามารถที่จะไปต่อ และทนทายาทอยู่ได้ในระยะการแข่งขันหรือเปล่า ถ้าวันนี้การแข่งเราลงสนามอะแล้วเราไม่ดูแลตัวเราเองเราไม่เราออกไปเนี่ยทั้งแบบสภาพก่อนที่แคปเนี่ยแล้วก็ออกจากบ้านไปนะบอกได้เลยนะคะ <laughs> บอกได้เลยบ่ายสองก็กลับแล้วนะ ถ้ามี เก้าอี้นวดก็จะดีมากนะคะ แค่หูด้วยนะคะ ช่วงรอหน้าแห้ง อ่ะบอกแล้วว่าคลิปแพง ใครได้ดูก็โชคดี ใครดูสดส่องอยู่ข้างนอกก็ กดเข้ามาทักทายได้นะคะ บางคนแบบ อย่าว่าแต่ละเขาเลยขนาดเราเราก็ส่องอยู่ข้างนอกก็มี ยอมรับเป็นเนื้อแท้ ไม่ได้กดเข้าไปไม่รู้เป็นไรกลัวเขารู้หรือไง ว่าเรามาฟังเรามาเรียน ขอบคุณเขาสักหน่อยก็ได้ค่ะ นะ ที่ให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง นะมันไม่ได้มีอะไรประโยชน์อะไรกับคนที่เขาออกมาไลฟ์สอนหรอกมันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองแหละ อย่างน้อยคุณเอาข้อมูลความรู้ไปใช้ก็สบายใจ โอ้ สบายมากนะคะแค่หูแล้วเป็นไงฮะ เอี่ยมนี่ยังไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เลยนะ อันนี้ลองดูตามในคลิปอ่ะเขา เขาใช้เป็นเหมือนกับแปรงเล็กๆอ่ะแต่เราไม่มี หรือว่าเรามี เราไม่มีตอนนี้แต่เราเดี๋ยวเราต้องไปหาแปรงที่มาใช้ทาคอนซีลเลอร์เนาะ เพราะว่า เขาลงคอนซีลเลอร์ แล้วเขาก็ เออมีเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นอันที่ไว้เขียนคิ้วไง ลองใช้อ้าว แปรงอันนี้ค่ะโค้ช โอเค ลองทาไปที่ใต้ตาดูนะคะ เดี๋ยวเราทำข้างเดียวก่อนไปดูสาวจีนเขาแต่ง เขาทำเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเขาก็ทำแบบนี้ลดน้ำหมากนะคะ แล้วก็ตรงร่องปากด้วย เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าสองข้างต่างกันไหมเอาจะรีบออกมาทำไมอะ เดี๋ยวดูจากที่ ดูจากที่แคปไว้ก็ได้ว่า เขาเขาจะเน้นไปตามตรงที่มันจะเป็น ตรงจุดไหนที่มันจะแก่ นะคะเราก็ เรียนรู้มาเมื่อกี้นี้แป๊บหนึ่งไปดูดมานะสายดูดอย่างเรานะคะ เรา เราก็เลย เขาแต่งจากหน้าปวกอะ ให้กลายเป็นแบบเป๊ะปังได้ค่ะ หลอกตาว่าหน้าดีนะคะ ป๊าด มันก็ได้อยู่นะเธอเข้าใจเลยอะว่ามันจะเป็นแบบ ตรงไหนที่เราไม่ได้ลงเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อันนี้ใส่เยอะไปด้วยนะจริงๆเราสามารถใส่ได้น้อยกว่านี้ ปิดหมี นี่มีร่องปากด้วยเมื่อกี้ก็ไปเรียนมาแบบนี้นะคะ แต่จริงๆเขาจะใช้แปรงเล็กแล้วเขาก็จะใช้เป็นเหมือนใส่ไปที่นิ้วอะแล้วก็แทบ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 เอาแบบเนี้ย ต้องไปเอฟมาละ วันนี้ใช้แปรงอันนี้ไปก่อนนะได้อยู่ เขาเรียกว่าไงนะมีมิติ มีมิติ <laughs> ขอบตานี่คือแบบไม่ต้องทาเพราะอะไรนะเหมือนกับเป็นสีเลย เฮ้ยอย่ายิ้มมาก อย่ายิ้มมากอย่ายิ้มมาก อย่ายิ้มมากนะฮะ โอเคค่ะ หน้าพุ่งอ่ะหน้าพุ่ง <laughs> หน้าพุ่งมากหน้าพุ่งมาก นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้อันนี้เลยนะเนี่ยซินเดอเรลล่า โอเคไว้ก่อนนะพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วเหรอคะโค้ชยังไม่เสร็จจ้ะ ไอ้นั้นน่ะ หาอะไรคะโค้ชหารองพื้นลูก จริงๆไม่ต้องลองก็ได้แล้วนะ เออรอแป๊บหนึ่งเนาะฟังเพลงไปก่อนเนาะ ลมตีเลยทุกคน อันนี้น่าจะไปไลฟ์ในบ้านดำนะคะ รักบ้านฟ้ามาก จริงๆลงไปแล้วเนี่ยมัน ไม่น่าจะต้องลงรองพื้นอีกนะคะ ได้ยินเพลงไหม นี่กำลังทำให้ข้างนอกช่วยข้างในอยู่นะคะ แต่งให้เกินเบอร์ไว้ก่อนนะ <laughs> เนื่องจากไปส่องสาวจีนมานะคะ มันก็จะเกินเบอร์แบบนี้นะ ว่าเขาแต่งหน้ากันยังไงนะคะ <laughs> บริหารหน้านะคะ ใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะได้สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว คนที่ไม่ชอบแต่งหน้าก็อาจจะช่วยตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> ชอบดู beauty blogger มากนะ ชอบดูตั้งแต่เด็กแล้ว จำได้ขอเมาส์หน่อยวันนั้นไปไปเรียน business owner นะคะ สมัยก่อน แล้วเขาให้หาไอดอลมานะคะ ไอดอลของฉันนะคะ เป็น beauty blogger ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วครูก็บอกว่า ไอดอลมึงเนี่ย beauty blogger ก็อยากจะบอกก็ใช่ค่ะแม่ หนูอยากเป็นไอ beauty blogger ค่ะ ครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณหนูนะคะ <laughs> โอเคไหมคะ ทุกคนดูนะคะว่าถุงใต้ตาน้อยมากนะคะป้าหนึ่งไปโบท็อกมานะคะร้อยไหมอะไรเสร็จในนี้เลย เบอร์แปดนะคะของซอการ์ดแบบดีมากดูเป็นธรรมชาติมาก พร้อม <laughs> ลิปสติกถูหัว อะไรคะเขาว่าใช่ค่ะ ปัดคิ้วนิดนึงนะเดี๋ยวว่าจะไปเอฟไอ้นี่มาหาดินสอเขียนคิ้วที่เป็นเส้นๆ นะคะ ช่างแต่งหน้ายังต้องร้องไห้ฮะเมื่อเจอ อันนี้จบแล้วนะคะไม่ไม่มีอะไรเดี๋ยวจะไปจัดกระเป๋า จัดกระเป๋าตังค์นะคะเอาตังค์เข้าไปในกระเป๋านะคะ แล้วก็ เออเล่าเรื่องนี้ก่อนนะคะหูฟังเดี๋ยวอยากจะเล่าเรื่องหูฟังเดี๋ยวค่อยไปดูในบ้านดำก็แล้วกันเพราะว่าจะไปติดตะกร้าด้วยคือมันเจ๋งมากคือหูฟังหาย หาไม่เจอแต่เมื่อวานเนี้ยนะอัดเต็มหินมงคลเลยนะ เอานี้นะหินมงคลนะ สามเม็ดเนี่ยนะใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกงนะปรากฏว่าโอ้ แล้วที่แขนนะก็ยัง ใส่นี้ไปอีกนะโชคฟุกแล้วก็ แบล็คทัวมารีนนะคะปรากฏว่า หูฟังที่หายไป ได้กลับเข้ามาหาเราค่ะทุกคน นะเป็นเรื่องสั้นเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้ อุ๊ยตายแล้วแป้ง มาลงอันนี้ของฉัน เดี๋ยวนะคะทุกคน ค่ะสีแดงนี้คือ รักมากไปตามหามานะ แต่ตอนนี้พวกคุณกำลังจะเละแป้งนะคะ เดี๋ยวลงไปกินข้าวก็เต็มร้อยแล้วนะตอนเนี้ย เนี่ย reset จิตง่ายๆแบบนี้เลย หินมงคลเยอะมากค่ะเดี๋ยวขอปัด ปัดแป้งก่อนนะ ต้องระมัดระวังอ่ะมันเป็นสีแดง เราไม่อยากให้ดูเลยว่าใช้อะไรถู ไม่ต้องจินตนาการนะไม่ต้องจินตนาการเนาะ นี่นะคะ ก็ไม่มูเท่าไหร่นะคะไม่มูเท่าไหร่ ก็ไม่มูเท่าไหร่ ไม่มูเลย ไม่มู ไม่ได้มูค่ะ ดิฉันไม่ได้มูนะคะ ไม่ใช่สายมูค่ะ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่แม้แต่น้อย ไม่มูเลยนะคะ ไม่มูค่ะ ไม่มูนะคะ ก็ไม่มูเท่าไหร่เลย ค่ะ ไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น่ารักไปละ